สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง สูตรหวยรัฐบาลไทยลาวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการคำนวณหาเลขเด่นของหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่27กันยานะครับ ครับก่อนที่จะไป คำนวณสูตรนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานี้นะครับ เข้าแค่ สูตรเด่นนะครับเข้าแค่เลขเด่นนะครับ ชุดประกอบไม่เข้านะครับ แต่ ผมว่ายังไงมันต้องมีสักงวดนะครับที่เข้านะ ก็จะลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คิดว่าต้องมีสักงวดละครับที่เข้า ครับสำหรับ สูตรนี้ครับเราก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ ก็จะใช้16บวกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเข้าแค่เด่น2นะครับ ชุดประกอบไม่เข้านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับออก4826นะครับ ก็จะใช้1กับ6นะครับ พอดีบางคน ที่เข้ามานะครับอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับในการคำนวณพอดี บางครั้งนะครับ อาจจะใช้การบวก ที่เพื่อนๆที่ไม่เข้าใจนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ6บวก6ก็เป็น12นะครับบางทีก็จะใช้แค่เลข2นะครับ ก็จะเอ่ยเป็น ก็จะเรียกเป็น6บวก6เป็น2นะครับ เหมือน8บวก6เป็น4นะครับ ก็จะเป็น14นะครับเอาส่วนมากจะเอาแค่เลขท้ายนะครับมันความเคยชินนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับอาจจะงงว่าอ้าวทำไมบวกเลขอย่างนี้นะครับ ส่วนมากจะเอาแค่ หลักหน่วยนะครับหลักสิบนี้ไม่เอานะครับไม่เอ่ยนะครับ เหมือนตัวนี้ครับ6บวก6เป็น12นะครับก็จะเอาแค่2นะครับ2บวก1เป็น3นะครับ8บวก6เป็น4นะครับ แล้วก็4บวก1เป็น5นะครับ บวกร้อยมาลัยลงมานะครับ2บวก3ก็จะเป็น5นะครับ3บวก4ก็จะเป็น7 4บวก5เป็น9นะครับ 5บวก7เป็น2นะครับเป็น12นะครับเอา2เอาแค่2นะครับ9บวก7เป็น16นะครับจะเอาแค่6นะครับ6ตัวนี้ลดแต้มครับลบ1แต้มนะครับก็จะเป็น5นะครับ ครับส่วนนี้เด่น สูตรแรกนะครับได้5กับ6นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับเราก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ หลักพันเอาบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็จะได้4นะครับ4ลบ1แต้มก็จะเป็น3นะครับ ส่วนนี้ได้4กับ3นะครับ แล้วก็อีกสูตรครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้6นะครับ6กับ7นะครับเป็นนับเพิ่มนะครับ สูตรนี้ปรับปรุงจากสูตรงวดที่ผ่านมานะครับปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ครับ หลักตัวนี้นะครับ2บวก5ก็จะเป็น7กับ8นะครับ ก็ได้เด่น7กับ8นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ4บวก7ก็เป็น11เป็น1นะครับ เป็น1นับเพิ่มเป็น2นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นหลัก10นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ ครับคราวนี้เรามาจับคู่นะครับ มาจับเรียงสูตรกันนะครับ จะได้7กับ8เอาตัวนี้มาเป็นหลัก10เป็น4กับ3เอา2สูตรนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ6กับ5แล้วก็6กับ7นะครับ ครับก็จะได้4 5 4 6 4 7นะครับ4 5 4 6แล้วก็4 7นะครับ ตัวนี้ก็เป็น3นะครับ3 5 3 6 3 7เหมือนกันนะครับ3 5 3 6 3 7แล้วก็กันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเป็น4 4นะครับตัวนี้ แล้วก็3 3นะครับ ครับคราวนี้เราจะเอา หาตัวเด่นนะครับเอาตัวนี้นะครับมาตัดนะครับ7กับ8นะครับ หาตัวเด่นนะครับ ตัวนี้เป็น37นะครับเขียนผิดนะครับเป็น37 47 37นะครับตัวนี้ มันจะได้เด่น47กับ37นะครับ ส่วน44กับ33นี่กันไว้นะครับ เรามาสรุปกันเลยนะครับ สรุปก็จะได้ ชุดเด่นนะครับเด่น งวดนี้จะเด่น4กับ3นะครับเป็นชุดเด่นนะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับ4กับ3ส่วนมากตัวนี้ถ้ามาจะมาหลัก10นะครับ10ล่าง10บนนะครับ เด่น4รอง3นะครับ ชุดจับคู่นะครับชุดเด่นนะครับ ตัวนี้ชุดเด่นครับ ก็จะได้47นะครับ47 37นะครับ แล้วก็ตัวเบิ้ลนะครับก็จะได้44กับ33นะครับ ตัวนี้คือ ชุดเด่นนะครับของงวด ที่27นะครับ เอาเด่นนะครับชุดเด่น ส่วนตัวที่เหลือนะครับตัวที่ตัดทิ้งนี่เอาเป็นตัวรองนะครับเป็นชุดรอง รองครับ45นะครับ รอง45 46ครับ35กับ36นะครับ ตัวนี้เป็นชุดรองนะครับ มาจับชุด3ตัวดูนะครับเผื่อ ตัวที่เด่นมันมานะครับ เอาตัวนี้นะครับเอาหลักร้อยคือ1กับ2นะครับ ก็จะได้1 4 7นะครับ1 3 7 1 4 4 1 3 3นะครับ แล้วก็2ครับ2 4 7 2 3 7 2 4 4นะครับ แล้วก็2 3 3นะ ตัวนี้เป็นชุด3ตัวนะครับ แต่ชุดเด่นนะครับชุดเด่นน่าจะเด่นที่ ตัวนี้นะครับ47กับ37นะครับ เด่น3ตัวนะครับก็จะตัวนี้นะครับ ครับสำหรับ งวดประจำวันที่27กันยายนนะครับก็ได้ชุดเด่นตัวนี้นะครับชุดสรุปนะครับ คิดว่ามันต้องมีสักงวดนะครับอาจจะเข้าตรงๆ เพราะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงทดลองสูตรนะครับก็ดูสูตรไปด้วยกันนะครับ ทั้งผู้คำนวณและก็ผู้เข้ามาชมนะครับ ครับก็ฝากไว้ครับเลขชุดนี้ฝากเป็นแนวทางนะครับ อาจจะลองดูสักตัวละ5 บาท10 บาทก็ได้นะครับหรือว่า ดูไปก่อนครับชมไปก่อนจนกว่าสูตรมันจะเดินดีนะครับค่อยตามก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นการ คำนวณดูสูตรไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสูตรจะเข้านะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ครับฝากเลขชุดนี้ไว้นะครับ2ตัว3ตัวนะครับ ขอให้ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกทุกคนนะครับ